ต่อมาดูช้อยข้อขอไข่ เงื่อนไขเหมือนกัน พ่อ ปกติ กับแม่ ที่ปกติเหมือนกัน แต่เป็นพาหะแฝงอยู่พอเขาบอกว่าลูกมีโอกาสเป็นใช่ปะเราก็ตั้งแบบนี้ให้แม่เป็นพาหะเอาไว้แล้วก็ดูว่าลูกมีโอกาสเป็นจริงหรือเปล่า แต่นั้นเนี้ยมันดันบอกว่าลูกสาว เป็นก็มาดูว่าลูกสาวมีโอกาสเป็นไหมนะ ลูกสาวได้ XB ใหญ่มาจากพ่อตัวหนึ่ง XB ใหญ่ XB ใหญ่ XB ใหญ่ XB เล็ก ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่า เขาต้องได้ XB ใหญ่ตัวหนึ่งมาจากพ่อใช่ไหมดังนั้นลูกสาวอ่ะไม่มีโอกาสเป็นเลย ข้อนี้ก็จะผิดทันที อันนี้คือเป็นลูกชายแหละไม่เกี่ยวกับลูกสาวแหละลูกชาย ข้อนี้ก็เลยบอกว่าลูกสาวเป็นดังนั้นข้อนี้ก็ผิดไปเลย ต่อมา ข้อคอควาย คอควายนี้บอกว่า พ่อเป็นแม่ไม่เป็นไม่มีลูกคนไหนเป็นเลย จริงหรือเป็นไปได้หรือ ก็ดูกัน พ่อเป็น สีไม่ชัดเลยอะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนก่อนนะ พ่อเป็น แต่งกับ แม่ที่ไม่เป็น มันก็มีได้สองกรณีใช่ป่ะ หรือไม่ก็เป็นแบบนี้ ก็เดี๋ยวทำทีละกรณีแล้วกันตอนแรกทำกรณีนี้ก่อน ก็ ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ย จะเห็นว่า ทั้งลูกสาวและลูกชายไม่มีคนไหน ที่แบบป่วยเป็นโรคเลย ดังนั้นอันเนี้ย ก็เลยมีสิทธิ์ถูกแต่ถ้าพิจารณากรณีเนี้ย มันเป็นได้อีกกรณีนึงถูกป่ะแม่คนนี้มันเป็นแบบ อย่างนี้ก็ได้ หรืออย่างนี้ก็ได้ นะ อันนี้ก็มาพิจารณาถ้ามันเป็นแบบนี้บ้างจะเป็นยังไง ก็มีโอกาสที่ มีโอกาสที่ลูกสาวเป็นและลูกชายเป็น แต่ข้อนี้เราสามารถเลือกได้นี่เราก็เลือกให้มันเป็นแบบนี้ซะ ก็จะไม่มีใครเป็นเลยเพชรดีกรีนี้ก็จะถูกต้อง ทีนี้มาดูข้ององูบ้างว่า เฮ้ยมันถูกหรือมันผิดยังไง นี่บอกว่า งองูนี่บอกว่าพ่อไม่เป็น แต่งกับแม่ที่เป็น นี่ลูกชายบ้าง ข้อนี้ ลูกชายยังไงก็ต้องป่วย 1,000,000% อะ แต่นี้มันดันบอกว่าลูกชายอะ ออกมาแล้วเป็นปกติไม่ป่วยใช้ได้ไหมคือใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าอันเนี้ย ยังไงยังไงอะถ้าแม่ป่วยมี XB ทั้งคู่เนี่ยพอมาจับกับ Y ของพ่อยังไงลูกชายทุกคนที่เกิดมาจะต้องเป็นโรคดังนั้นเพดิกรีข้อนี้อะบอกว่าลูกชายเป็นโรคข้อนี้ก็เลยผิดข้อที่ถูกต้องเพดิกรีข้อนี้ก็จะเป็นมีกอไก่กับคอควายใช่ปะ ก็เลยเลือกข้อ 4กอไก่คอควาย
เพราะเราเชื่อว่าความรู้เกิดจากการสะสม